ก็พวกเราทีมงาน Surprise นะครับ มาถึงซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ด เรียบร้อยเอ้ยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่อนนุชสามสิบสองระหว่างสามสิบสี่ ครับผม
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
อ๋อต้องละเอียดขนาดนั้นเลยครับก็ตอนนี้
วันนี้เรามาพร้อมอะไรบ้างคะ
ช่อดอกไม้และตุ๊กตาหมีสุดน่ารักนะครับ
แล้วก็มีผ้าด้วยใช่ไหมคะ
มีผ้าด้วยนะครับ
รูปวาดนะคะ
ครับผม
โอเค
ก็มือกีตาร์สุดเทพของเรานะวันนี้จะมาบุกร้านคาราเมลนะจ๊ะ
คาราโอเกะชื่อคาราเมลนะคะ
คาราเมลอาคาราโอเกะ
เราไปตามหาคุณฮานะกันดีกว่านะคะ
ครับหรือว่าคุณฝนเองครับ
เราไปหาคุณฝนดีกว่านะคะ ตอนนี้คุณฝนส่งดอกไม้อยู่ ร้านแห่งนี้นี่เองคาราเมล
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อายอายเขา โอ้ยลูกสองอะไรบ้ามาทำ
ลุกเลยอ่ะจะ อ๋อสวยอ่ะ
แสงตื่นมาทุกเช้า
โอ้ยทำอะไรวะเนี่ยอายเขา
เรายังรักกัน ลมหายใจของฉันนั้นยังมีค่าเพื่อใคร
อยากอายเขาอยู่บ้าง
เธอนั้นยังรักกัน ฉันจะรักคุณเท่าไหร
คนละหาไม่ถูกเลย
ก็
อ่าสวยขนาดนั้นเลยอ่ะ
มี
แล้ว
บ้าไปไหน
เธอไม่เคยจะนิ่งเฉยเธอไม่เคยให้ฉันรอ เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉันท้อก็มีเธอข้างข้างกัน ต่อให้ฉันจะพลาดไป เริ่มต้นไม่ได้ทุกวัน ก็เพราะฉันได้รักเธอเธอคนนี้
โอ้ยไม่ถ่ายวิดีโอเลย
จะไม่มีใครอีกแล้วรักฉันได้อย่างเธอนั้นรักทุกทุกอย่างของฉันรักกันได้มากอย่างนี้ ไม่มีใครอีกแล้วที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดีเมื่อฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร รักฉันได้เหมือนเธอ
ก็ว่าอยู่รถคันไหน
โอ้ ย ไม่ถ่ายรูปมายัง
ก็
โอ้ยน่ารักมากโอ้ย
วันนี้นะคะ เขามีข้อความฝากมาบอกด้วยนะคะ เขาไม่กล้าพูดเอง ก็เขาก็ฝากมาบอกคุณฝนว่าฮานะแปดปีกว่าแล้วนะที่เรามีกันมา
เนี่ยน้ำตาจะไหล
กว่าเราจะมีด้วยกันวันนี้เราต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะเหลือเกิน
ตาจะไหล
ตัวเองชอบถามเขาบ่อยๆว่าทำไมเขาถึงรักตัวเอง
บ้า
ตาจะไหล
วันนี้เขาจะบอกให้ว่าเขารักตัวเองตั้งแต่แรกพบอย่างไม่มีเหตุผล นั่นแหละคือเหตุผลที่เขารักตัวเอง เขารู้สึกอยู่ทุกวันเลยนะ ว่าตอนนี้เรารักกันน้อยที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรารักกันมากขึ้นทุกวันจริงๆ ตัวเองรู้สึกไหม สุดท้ายขอบคุณที่เชื่อใจและไว้ใจเขาในทุกๆเรื่อง เชื่อเขาสิ ขอแค่เราเงยหน้ามองฟ้า แล้วเอื้อมมือไปคว้าดาว ถ้าหากไม่มีดวงดาวสักนิดติดมือมาตามที่เราต้องการ แต่ขอให้รู้ไว้เถอะว่า
ซึ้งแทน
สิ่งที่คว้าได้ ยังไงซะก็ไม่ใช่ดิน แล้วเขาก็ฝากเพลงนี้นะคะ มอบมอบให้กับคุณฝนด้วยนะคะ
ยอดเลยอ่ะ
ทำให้ทุกคืนวัน
มาแล้วก็
เกิดมีเรื่องรา
ซึ้งแทนอ่ะน้ำตาไหลเลยอ่ะน้ำตาเลอะเลยอ่ะ
ว เธอทำให้ฉันไม่เหมือนเดิมโอ้ โอ้เธอเติมชีวิตตรงที่ขาดหา
อะไรเลอะเลอะเลย น้ำตาซึ้งแทน
ย เธอทำให้ฉันลืมความเหงาเดียวดาย
แรงปี
เปลี่ยนไป
ม่วงไหม
ตั้งแต่ได้พบเธอ จากนั้นฉันเหมือนเป็นคนใหม่
แล้วเพลงนี้เพลงโปรดเขาหรือเปล่า
จากคนไม่มีจุดหมายที่แล้วมา
สวยนะเนี่ย
และจากนี้ เธอทำให้ชีวิตฉันมีค่า
เออวาดเหมือน อันนี้พี่พี่วาดกันเองเหรอคะ
เปลี่ยนแปลงวันเวลา เปลี่ยนจากคนเดิมๆตลอดไ
ไม่อยากบอกก่อนไม่แต่งตัวเลย
แม่ได้เซอร์ไพรส์หรอ
ป
ขอบคุณมาก
ก็อยากให้พูดอะไรสักนิดนะคะ ถึงเขาหน่อยเนาะ
โอ้ยซึ้งมากแค่นี้ซึ้งมากพอแล้วอายค่ะ
เออ เออ ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
อืมไม่มีอะไรอยากจะพูดถึงเขาบ้างเหรอคะ
นึกถึงพี่เอกอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
โอเคไม่กดดันไม่กดดันนะครับทีมงานไม่กดดันนะครับปล่อยครับปล่อยครับ
อายอาย
ขอบคุณค่ะ
เชิญทางนี้เลยนะ
โอ้ยพอแล้ว
ถ่ายเออถ่ายอะไรหน่อยไง
นิดนึงนิดนึงเชิญ
อุ้ยอายพอแล้ว
เออนิดนึงนี่นั่นฉันก็น้ำตาไหล
ก็รักตัวเองมากค่ะนั่นแหละ
นี่แหละฉันก็น้ำตาไหล
โอเคแล้วรู้ตัวมาก่อนไหมคะว่าวันนี้จะโดน Surprise ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะ
อื ม โอ้ยอายเนี่ยอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> โอเค สรุปแล้วก็คือรักเขาเหมือนกันใช่ไหมคะ
รักเขามากค่ะ
แล้วต่อวันนี้เป็นวันดีนะคะ วัน Valentine มีอะไรอยากจะสัญญาอะไรเขาบ้างไหมคะ
สัญญาเลย ก็สัญญาว่าจะรักตลอดไปค่ะ
อืม <laughs>
พอแล้วอาย แม่ทำผมไปเร็วๆค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ